ปฏิบัติการที่ใช้ชื่อว่า True Promise สอง นะคะขีปนาวุธที่ระดมกำลังไปที่อิสราเอลเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบลูกถึงสองร้อยลูกด้วยกัน
อืม ใช่ค่ะ
โจมตีที่ไหนบ้างก็บอกว่าโจมตีที่ฐานทัพแล้วก็รวมถึงหน่วยสอดแนมทั้งหมดสามแห่งด้วยกัน
ยังไม่หมด
มีอะไรบ้าง
ค่ะ
หน่วยสืบราชการลับมอสซาดอันนี้คือเป็นมอสซาดเนี่ยคือเป็นหน่วยสืบราชการลับของอิสราเอลนะคะคุณผู้ชมคะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นที่ตะวันออกกลางขณะนี้เป็นการตอบโต้ของอิหร่านที่มีต่ออิสราเอลซึ่งจริงๆแล้วสำหรับประเด็นนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นมาในช่วงปีที่ผ่านมาหลายๆคนบอกว่าเกิดขึ้นจนชินปัจจัยนี้กลายเป็นประเด็นที่อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบมากนัก
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ถ้าหากยังคงยืดเยื้อต่อไปในลักษณะนี้นะคะเราอาจจะได้เห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นทั่วโลกแล้วก็รวมถึงกระทบมาที่ประเทศไทยด้วย
ค่ะ
สำหรับเมื่อวานที่เรานำเสนอกันไปเนี่ยก็คือเป็นการตอบโต้ของอิหร่านซึ่งก่อนหน้านี้เคยบอกไว้แล้วว่า
ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา
จะปฏิบัติการโจมตีอิสราเอลทันที
ที่มีการลุกลานเข้าไปโดยเฉพาะฮิสบอลเลาะห์เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มกองกำลังอิสระติดอาวุธที่ให้การสนับสนุนโดยอิหร่านโดยตรง แล้วก็ถือว่าเป็นมือเป็นไม้กับอิหร่าน เมื่อมีการโจมตีพุ่งเป้าไปที่ฮิสบอลเลาะห์มากขึ้น ก็จึงได้มีการเปิดปฏิบัติการโดยอิหร่านเพิ่มขึ้นมา
รหัสลับที่เขาใช้ในการโจมตีอิสราเอลในครั้งนี้สำหรับอิหร่านที่ใช้โจมตีนะเขาใช้ชื่อว่า True Promise แล้วก็เป็นภาคสอง
อืม
นะเขาเรียกว่าเป็นอาจจะเป็นความจริงแห่งพันธสัญญาที่เขาเคยพูดหรือว่าเขาเคยลั่นไว้ว่าเขาจะโจมตีอิสราเอลนะคะซึ่งก็มาดูในรายละเอียดค่ะคุณผู้ชมคะเรามาดูปฏิบัติการนี้ปฏิบัติการที่ใช้ชื่อว่า True Promise สอง นะคะขีปนาวุธที่ระดมกำลังไปที่อิสราเอลเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบลูกถึงสองร้อยลูกด้วยกัน
อืม ใช่ค่ะ
โจมตีที่ไหนบ้างก็บอกว่าโจมตีที่ฐานทัพแล้วก็รวมถึงหน่วยสอดแนมทั้งหมดสามแห่งด้วยกัน
ยังไม่หมด
มีอะไรบ้าง
ค่ะ
หน่วยสืบราชการลับมอสซาดอันนี้คือเป็นมอสซาดเนี่ยคือเป็นหน่วยสืบราชการลับของอิสราเอลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีที่ไหนอีกฐานทัพอากาศเนวาทิมเป็นที่ตั้งของเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า
ของอิสราเอลด้วยอีกหนึ่งจุดก็คือฐานทัพฮัตเซริมค่ะเรดาร์เชิงยุทธศาสตร์แล้วก็จุดนี้เป็นเรดาร์เชิงยุทธศาสตร์แล้วก็เป็นศูนย์เก็บรถถังนะคะรถลำเลียงพลศูนย์พักศูนย์กำลังพลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดกับการปฏิบัติการในกาซาด้วยถ้าจำได้ฉนวนกาซาที่ผ่านมา
ค่ะแต่ว่าสิ่งที่ทางอิหร่านได้โจมตีแล้วก็เป็นเหตุผลที่เขาออกมาพูดถึงเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้อิสราเอลได้มีการลอบโจมตีหรือว่าลอบสังหารผู้นำในทั้งหมดสามส่วนด้วยกันที่เราให้คุณผู้ชมได้ดู
ค่ะ
ใครคนแรกเป็นอดีตผู้นำฮามาส
ใช่
คนที่สองเป็นอดีตผู้นำเป็นผู้นำอิชบอลเลาะห์นะคะ
เร็วๆนี้เลย
ซึ่งก็แน่นอนว่าได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านแล้วก็สุดท้ายคือผู้บัญชาการระดับสูงของอิหร่านด้วยทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่
ค่ะ
อิหร่านบอกว่านี่แหละคือความชอบธรรมในการโจมตีอิสราเอลกลับไป
ค่ะ
แต่ว่าการโจมตีในครั้งนี้อิหร่านก็ไม่ธรรมดานะคะ เนื่องจากทางอิสราเอลเนี่ยเขามีวิธีการป้องกันมีโดมต่างๆที่จะป้องกันขีปนาวุธ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือขีปนาวุธฟัตตา
อืม
ยิงมาจากทางอิหร่านไปที่อิสราเอลเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามีความเร็วเหนือเสียง
เร็วมาก
เป็นพิสัยไกลสูงสุดถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตรด้วยกัน
ค่ะ
ความเร็วสูงสุดถึง สิบสี่ มัคนะคะ หรือว่าถ้าหากกินคิดเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมีความเร็วสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วที่สำคัญเนี่ยสามารถทะลวงผ่านระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลได้เป็นครั้งแรกหรือว่า Iron Dome
เป็นการกล่าวอ้างของอิหร่านนะคะ บอกว่าการโจมตีในครั้งนี้เนี่ยสามารถพุ่งเป้าไปที่เป้าหมายแล้วก็สำเร็จได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน เขากำลังพยายามจะ discredit เรื่องที่ว่าเขาสามารถที่จะโจมตี
เจาะได้
อิสราเอลได้ตามเป้าหมายนั่นเองนะคะ แต่สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนี้ค่ะคุณผู้ชมคะที่เรานำเสนอเนี่ยเป็นปฏิบัติการที่ทางอิหร่านเนี่ยเคยลั่นสัญญาไว้ว่าจะต้องทำและก็ต้องทำให้ได้เนื่องจากมีการโจมตีจากอิสราเอลข้ามไปที่อิหร่าน
ค่ะ
แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยทางอิสราเอลก็ไม่ยอมนะคะอิสราเอลบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่าลืมนะมันต้องล้างแค้นมันต้องชำระกันเนื่องจากมีผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็เป็นเรื่องของการโจมตีที่เขาเรียกว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ ผู้นำด้วย ค่ะ
ขณะเดียวกันตัวอิสราเอลอิสราเอลเนี่ยนะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากทางสหรัฐอเมริกานี่ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของโลกที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้แล้วในวันที่ห้าพฤศจิกายนที่จะถึงนี้การเลือกตั้งสหรัฐน่าจะมีผล
อืม
ค่อนข้างมากนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการคลี่คลายสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในตะวันออกกลางขณะนี้
สถานการณ์ ค่ะ
แต่ว่าเหตุผลหนึ่งที่เรานำเรื่องนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูเพราะผลกระทบที่กำลังจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยเอาแบบใกล้ตัวเลยแล้วกันนะไม่พูดถึงแรงงานที่อยู่ที่นั่นเนี่ยคือได้กลับมาแล้วบ้างแล้วก็การค้าการขายนี่เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือประเทศไทยมีการค้าขายกับตะวันออกกลางนะคะคุณผู้ชมมูลค่ามากถึง หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทด้วยกันมาดูในเรื่องของรายละเอียดค่ะการค้าไทยกับตะวันออกกลางเราค้าขายกับเขามากถึง สิบห้า ประเทศถึงแม้ว่าจะเป็นสองประเทศที่มีความขัดแย้งกันแต่มันก็จะกระทบกับภูมิภาคในวงกว้าง
ค่ะ ใช่
สิบห้า ประเทศมีอะไรบ้าง
ค่ะ มีตั้งแต่ซาอุดิอาระเบียนะคะ มีบาเรน ยู เอ อี หรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ อิหร่านค่ะ ตอนนี้ก็เป็นคู่ขัดแย้งหลักอยู่นะคะ อิรัก ตุรกี อิสราเอล จอร์แดน คูเวต เลบานอน โอมาน กาตาร์ ซีเรียก็ยังไม่สงบนะคะ เยเมน แล้วก็ไซปรัส สิบห้า ประเทศ
ค่ะถึงแม้ว่าจะเกิดขึ้นแค่สองประเทศแต่ว่ามันผลส่งผลกระทบไปทั้งภูมิภาคนะ
แนวร่วม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมูลค่ารวมที่เรามีการค้าขายกับภูมิภาคตะวันออกกลางนี้มีมูลค่ารวมถึง หนึ่งจุดสามแปด ล้านล้านบาทด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ส่งออก
อืม
นะคะ สามแสนเก้าหมื่น กว่าล้านถ้าตีกลมๆก็ สี่แสนล้านนะ
ค่ะนำเข้า
นะคะ นำเข้าเก้าแสน
เก้าแสนแปด กว่า เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน
อืม
กว่าล้าน เกือบเกือบหนึ่งล้านล้านก็หนักไปทางในเรื่องของน้ำมันเพราะฉะนั้นจึงทำให้เราเนี่ยขาดดุลการค้านะคะ
ค่ะ ถูกต้อง
อยู่ที่ประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทสินค้าน้ำมันนั่น
ค่ะ อันนี้เป็นภาพรวมนะคะ แต่ทีนี้มาดู แปด เดือนแรกของปีงบประมาณนะคะ คุณผู้ชมถ้าหากติดตามดูเราจะเห็นได้เลยชัดเจนนะคะว่าการค้าไทยกับตะวันออกกลางเนี่ยมูลค่ารวมในช่วงที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นนะ
ค่ะ
เก้าแสนแปดหมื่น ล้านบวกขึ้นมา หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรามีการส่งออกนะคะไปที่นั่น สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่าล้านหรือว่าบวก เก้า สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ขึ้น
แล้วก็มีการนำเข้า เจ็ดแสน กว่าล้านบาทบวกเพิ่มขึ้นมา เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกไปเนี่ยส่วนใหญ่นำเข้าเนี่ยคือนำเข้าพลังงาน นะเป็นหลักนะคะไทยก็เลยขาดดุลการค้า แปด เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ประมาณ สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านด้วยกันเอาล่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอเราดูภาพรวมเสร็จแล้ว มาดูนะคะว่าสิ่งที่เรานำเข้านะคะหรือว่าการที่เราส่งออกไปเนี่ยเราส่งออกอะไรบ้าง เพราะว่าพวกนี้จะได้รับผลกระทบทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะ
มาดูสินค้าส่งออกก่อนนะคะ
อันดับ
รถยนต์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ รถยนต์เราเนี่ยเป็นหับของการส่งออกรถยนต์อยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย
อันดับสองข้าว
สินค้าเกษตรนะคะ
ใช่โดยเฉพาะข้าวเนี่ยตอนนี้ลุ้นกันเฉพาะในประเทศผู้ส่งออกข้าวหลักเนี่ยเราก็จ่อจะร่วงมาเป็นอันดับสามแล้วนะคะผู้ส่งออกแต่ก็มากระทบตรงนี้อีกสามค่ะเครื่องปรับอากาศอันดับสี่คืออาหารทะเลกระป๋องแล้วก็แปรรูปแล้วก็อันดับห้าเป็นยางพาราผลิตภัณฑ์ยาง ในขณะที่การนำเข้านะคะห้าอันดับแรกที่เรานำเข้ามาน้ำมันดิบค่ะเป็นอันดับที่หนึ่งเลยอันดับสองเป็นก๊าซธรรมชาติมีน้ำมันสำเร็จรูปอยู่ในอันดับที่สามด้วยอันดับสี่ค่ะเป็นประเภทปุ๋ยยากำจัดศัตรูพืชแล้วก็สัตว์อันนี้จำได้ว่าเราเคยกระทบในเรื่องของปุ๋ยเคมีที่ราคาเพิ่มขึ้นไป อันดับที่ห้าก็คือเคมีภัณฑ์นี่คือทั้งส่งออกและนำเข้าของเรา
ส่วนคู่ค้า ห้า อันดับแรกนะคะ ถึงแม้ว่าจะมี สิบห้า ประเทศ แต่ว่า แรงกิ้ง หนึ่งถึงห้า มีประเทศอะไรบ้างนะคะ ที่เรามีมูลค่าการส่งออกหรือว่าการค้าการนำเข้าที่มากที่สุด
ค่ะ
ยู เอ อี ซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ ตุรกี และโอมาน ทั้ง สี่ ประเทศนะคะ ยกเว้นตุรกีเท่านั้นเองที่เราเกินดุล นอกนั้นเราขาดดุลหมดเลยนะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นให้คุณผู้ชมได้ดู ทีนี้เอาแล้วสองประเทศที่เขามีปัญหากันอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่และเราค้าขายอยู่ที่เท่าไหร่กันนะคะ
ค่ะ
อิสราเอลค่ะเป็นคู่ค้าอันดับหกของไทยนะมีมูลค่าการค้ารวมประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย กว่าล้านบาทด้วยกัน แน่นอนว่า เกินดุลการค้าด้วยนะ
ก็เราได้ดุลอยู่
ใช่ ไทยส่งออกนะคะอยู่ที่ สองหมื่น กว่าล้าน
ค่ะ
นำเข้า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านนะคะเกินดุลการค้าอยู่ที่ เก้าพันสามร้อยสิบเก้า ล้านบาทด้วยกันนะถูกต้องนะส่งออก
ค่ะ
สองหมื่น นำเข้า หนึ่งหมื่น หักลบกันเป็นบวกอยู่ที่
ค่ะ
เก้าพัน นะคะ
ใช่ในขณะที่อิหร่านเองค่ะเป็นคู่ค้าอันดับที่สิบสองของไทยและเราได้ดุลจากการค้าขายกับอิหร่านเช่นกันนะคะมูลค่าการค้ารวมเนี่ยอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทค่ะไทยส่งออกไปเนี่ย สามพันเก้าสิบ ล้านบาทนำเข้ามาแค่ เก้าร้อยหก ล้านบาทเพราะฉะนั้นเราก็ได้ดุลจากประเทศอิหร่านเช่นกัน
อืมก็แน่นอนว่าก็จะกระทบหมดนะคะ
แต่กระทบอยู่
เพราะว่าถ้าหากเขามีปัญหาเรื่องสงคราม เราก็จะมีปัญหาเรื่องของการค้าการขายตามไปด้วย
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ